ไม่ลา
วันนี้วัน
ทักษิณ
ที่ 2 ตุลาคม 2565 งานขึ้นบ้านใหม่ของคุณ
เธอบอกไม่ ไม่รู้รา
ของคุณพรและคุณแอน
ที
ธนิศานันท์พรจุลฉัตร
กลับมาฟังเสียงปีนัง
ที่บ้านหินตั้ง นิมนต์พระสงฆ์
โน รา
มาถวายพระทหารเช้าเจริญพุทธมนต์สมโชติเช้า
โนราเธอมานี่จากบ้านลืมทินทานลืมการงานเพื่อนฝูงเต้าเอ้ย ลืมกำพืชเดียวจะยืดไม่ออกสาวบ้านนอกอย่าไปทำหัวสูงและนุย คนบางกอกนั้นชอบโลกชอบล้นกลับเมืองโคนอย่าลืมกลอนนั่งลุง ลืมพวกคุณศรัทธาที่ท่าแค่เมืองลุงทั้งครูตอนคนดีสีมาลา คนบางกอกนั้นชอบโลกชอบล้นกลับเมืองโคนแล้วอย่าลืมทาลาสาวเอ้ย โนราโนรีทำเป็นอวดดีหนีไปไม่ลา ทักษิณเมืองใต้เธอบอกไม่บายมันไม่รู้รา หากใครพูดบอกให้หลบมาที